พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาทเพราะคุณอาจโดนดาราตลก
ไม่อยากจะบอกเลยว่าตอนพักโฆษณาเนี่ยโอ้ยกลืนปลาดุกฟูประมาณ 4-5 ตัว <laughs> อร่อยจริงๆเลยทั้งสองเจ้าเลยนะคุณผู้ชมรสชาติดีมากดูรายการจบแล้วนะฮะไปอุดหนุนได้เลยนะรับรองไม่ผิดหวังเลยรับรองว่ารสชาติติดอกติดใจกันอย่างแน่นอนนะฮะเอาละเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแข่งขันเกมกันต่อเมื่อกี้คุณกิฟต์เนี่ยจากตลาดเจ้าพระยาเนี่ยก็เข้ารอบมาเป็นไงตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้เรามีดารารับเชิญนะครับเขาก็บอกว่ายำปลาดุกฟูเมื่อกี้ตอนช่วงเบรกโฆษณาก็วิ่งออกมาจากหลังฉากมาชิมกับผมบอก แซ่บมากนะฮะต้องจัดกลับบ้านแล้วเหมือนกันเขาบอกอย่างนั้นเลยทีเดียวนะฮะมาพบกับเขาครับคุณเจสซี่เลนดานาย
พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาท
ครับ
ครับ
เป็นไง
อดใจไม่ไหวเลยครับ
อดใจไม่ไหวแซ่บไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
รสชาติดีใช่ไหม
ผมว่ามันตรงนี้นี่แหละครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มนี่สูตรของตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ตรงนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
นะทั้งสองเจ้าเลยนะอร่อยหมดเลยเมื่อกี้เราแอบมาชิมแล้ว
ครับ ครับผม
ต่อให้เท่าไหร่ดีครับ
สองค่ะ
สองใช่ไหม
ค่ะ
สองนะครับ
สองนะฮะให้แค่สองอ่ะสองจานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณเจสซี่นะครับจะคว้าเงินจากแม่ค้าได้หรือเปล่าจะตลบได้หรือเปล่าต้องมาติดตามพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ชัวร์
ค่ะ
อ่ะถ้าชัวร์แล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยครับ พร้อมนะครับจะแข่งขันกันแล้วนะครับ60 วินาทีกติกาเหมือนเดิมเป๊ะเลยแต่ตอนนี้คุณเจสซี่เนี่ยมีอยู่แล้ว2จานทำได้เท่าไหร่ผมจะบวกให้นะฮะส่วนคุณกิฟต์ก็ต้องเร่งมือหน่อยเพราะว่าเราต่อเข้าไปแล้วนะครับนะฮะขอให้โชคดีนะครับเตรียมตัวนะครับสวยงามด้วยนะฮะเน้นสวยงามนะครับห้ามแบบว่าหูแตกกระจายไม่เป็นแพนะครับ1 2 3เริ่มครับ เอาเร็ว ระวังลืมถั่วหรือเปล่า เร็วครับเร็วครับ เหลือ30 วินาทีครับ อันนี้ใส่ถั่วหน่อยครับใส่ถั่วหน่อย เหลือ20 วิครับ20 วิ เอาเร็วเร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ของคุณเจสซี่นะฮะผมแยกมาชัดๆเลยนะ อ้าว ก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้อ้าว มาดูครับได้ไป1 2 3 4 5บวกอีก2จานเป็น7จานนะครับ7จานโอ้โห ได้เยอะทีเดียวมาถึงฝั่งนี้ครับ ฝั่งคุณกิฟต์พอบอกจัดสวยงามลนเลยนะฮะ มาดูกันนะครับ1 2 3 4 5ได้ไป5จานนะฮะ5จานเอ้าเชิญตรงนี้ครับจริงๆได้ไป5จานเท่ากันแต่ว่าเราไปต่อเขา2จานนะฮะเขาก็เลยชนะตรงที่เราต่อนั่นแหละถึงเราต่อจานเดียวเขาก็ชนะ เพราะว่าผลออกมาเท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณเจสซี่นะครับก็ตลบเงินแม่ค้ามาทำบุญกับทางรายการนะครับ 10,000 บาท แหม ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาทำพอรวดเร็วพวกต้องเอาให้สวยด้วยนะครับก็เลยออกมาผลเท่ากันก็ไม่เป็นไรครับมาร่วมสนุกเนาะสนุกสนานนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะชิมปลาดุกฟูนะฮะยำสามกรอบร้านคุณกิฟต์เนี่ยเห็นบอกสูตรมาจากไหนนะ
ค่ะ นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านปลาดุกฟูแม่ต้อยค่ะ
ปลาดุกฟูแม่ต้อยคุณแม่มาเชียร์ด้วยนะฮะปลาดุกฟูแม่ต้อยนะครับขายอยู่ที่
ค่ะ พระราม 5เจ้าพระยาค่ะ
เจ้าพระยาตลาดเจ้าพระยานะครับว่าไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับเอาละคุณเจสซี่วันนี้คุณเก่งมาก <laughs> ที่ทำได้นะ
เพราะว่ามันเกิดจากการเตรียมพร้อมไงผมพอจัด
เตรียมพร้อมแค่จัดอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ผลงานละครเล่นเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
ก็มีละครเรื่องโทนครับเป็นละครเย็นนะครับ
เรื่องโทน
18:45 น.นะครับทางช่อง 7นี่แหละครับทุกวัน
ติดตามชมทุกวันเลยนะฮะก็ติดตามชมนะครับเรื่องโทนนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับคุณผู้ชมครับเรามียอด
ครับ
20,000 บาทแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะสะสมต่อไปเรื่อยๆนะครับวันถัดไปก็มาดูว่าดาราของเราจะตลบเงินได้อีกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้เรามีเสื้อมาแจกแล้ว10 ตัวนะครับมีคำถามว่าการแข่งขันนะครับจัดชุดปลาดุกฟูในวันนี้ดารารับเชิญคือคุณเจสซี่เนี่ยสามารถทำได้จำนวนกี่จานนะครับ1 7 จาน 2 4 จานนะครับโทรมาได้ 08 2445 4471 นะครับตอบถูก 10 ท่านขออนุญาตปิดสายแล้วก็จัดส่งให้เลยวันที่ไม่ได้เปิดออกอากาศแจกเนี่ยไม่ต้องโทรมานะครับคุณผู้ชมครับเช่นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้เปิดสายรอรับนะครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับเชิญมาใกล้ๆเลยนะฮะขอบคุณคุณเจสซี่ขอบคุณน้องกิฟต์มากแล้วเจอกับรายการตลบหลังตลาดได้ใหม่นะครับบ่าย 3:30 ถึง 4 โมงเย็นช่อง 7 สีจันทร์ถึงพฤหัสบดีวันนี้พวกเรา3 คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่ค้าสูตรเก๋าต้องเจอพ่อค้าสูตรเก่งถ้าใครคิดว่าเจ๋งขอเชิญมาร่วมประลองถ้าคุณคิดว่าแน่ขอเชิญที่หลังตลาดแต่ระวังคุณอาจจะโดนตลบหลังตลาด เรื่องราวขำๆไม่มีวันจบ พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมา จ เพราะคุณอาจโดนดาราตลก